ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำใบไม้นะคะ เพื่อไว้ตกแต่งห้องนะคะ อันนี้จะเป็นใบไม้นะคะ สไตล์คุณครูแดงนะคะ อ่า ก็คือ เราเตรียมกระดาษมานะคะ แล้วก็แล้วเราแล้วทีนี้เราก็ตัดกระดาษนะคะ ให้อ่าเป็นชิ้นออกมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยววิธีตัดกระดาษนะคะ เดี๋ยวจะบอกอีกรอบนึงนะคะ ว่าตัดยังไงนะคะ ค่ะสำหรับวิธีการที่เราจะทำเป็นรูปใบไม้นะคะ ให้ได้ ให้ได้เป็นรูปแบบแบบนี้นะคะ แบบนี้ ค่ะ นี่นะคะ เราก็พับครึ่งของกระดาษเข้ามาแบบนี้นะคะ อันอันนี้คือกระดาษที่เราตัดแล้วนะคะ คือเราพับครึ่งเข้ามาแบบนี้ นี่ค่ะ แบบนี้ แล้วทีนี้เราก็ใช้กรรไกรนะคะ ตัด ให้เป็นรูปใบไม้นะคะ ใบไม้ครึ่งหนึ่งนะคะ ใบไม้ครึ่งหนึ่งพอเราตัดออกมาแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าเรากางออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะเห็นตรงกลางนะคะ จะเป็นรอยพับนะคะ อันนี้ก็คือเราใช้ซ้อนกันหลายใบนะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ ในการ ในการ สำเร็จเร็วนะคะอ่าอันนี้ก็คือจะเป็นหนึ่งใบ อันนี้ครูแดงใช้ ใช้สี่ใบนะคะ ตัดครั้งละสี่ใบ แล้วแต่ค่ะว่าเราจะ ทำมากทำน้อยขึ้นอยู่กับ กับว่ากรรไกรที่เราตัดนะคะ มีความคมหรือเปล่านะคะ เราก็ตัดไปเรื่อยๆนะคะ ตัดเหมือนเดิมค่ะ ตัดไปเรื่อยๆ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เราทำไปจน จะหมดนะคะ หมดกระดาษที่เราเตรียมไว้นะคะ แต่เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว เราจะลองทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะคะ เราจะยังไม่ทำหมดนะตอนนี้นะคะ เมื่อเราตัดกระดาษ ได้ตามจำนวนที่เราต้องการแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาคลี่กระดาษออกทีละแผ่นแบบนี้นะคะ ออกทีละแผ่นแบบนี้ นี่ค่ะ แบบนี้ เพื่อความสะดวกนะคะในการทำเป็นใบไม้แต่ละใบนะคะ เรามาคลี่กระดาษออกแบบนี้เลย อ่า นี่นะคะแบบนี้ นี่วางตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้มาเป็นรูปแบบนี้ ทีนี้นะคะ เราใช้กรรไกรนะคะ อ่า เอาไม่ใช่ค่ะ เราใช้ไม้บรรทัดนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ อ่า ทีนี้เราจะใช้ในการรูดนะคะ ให้ใบไม้มีความหยักๆนะคะ แบบนี้นะคะ ค่อยๆทำลงมาแบบนี้ อ่า พอเรากางออกมาแล้ว ทีนี้ก็จะได้ใบไม้รูปหยักๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือหนึ่งใบ อ่า ค่อยๆทำนะคะ เพราะว่า ถ้าเราทำเร็วเกินไปแล้วทีนี้ใบไม้จะเสียรูปทรง นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ เราทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ กระดาษนะคะ มันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยนะคะ ถ้าวันไหนที่ฝนตกนะคะ มันก็จะทำให้กระดาษนะคะ มันมีความชื้นแล้วก็มันจะทำยากนิดนึง มันจะมีความเหนียวกว่า แต่ถ้าแดด แดดจัดนะคะ ก็คือกระดาษมัน มันก็ว่ามันจะแห้ง แล้วมันจะทำง่ายกว่านะคะ อ่า นี่ค่ะ มันก็จะเป็นสไตล์แบบนี้ นี่ค่ะ อันนี้คือใบไม้ที่เราเตรียมที่เราจะไปประกอบนะคะ เป็นพุ่มไม้นะคะ เป็นต้นไม้หรือว่าอะไรก็ได้ อ่า อันนี้ที่เลือกมาเป็นสีเหลืองนะคะ เพราะว่าเราจะมา ผสมกับสี สีชมพู แล้วทีนี้มันจะออกมา อ่า จะเป็นเหมือน ดอกไม้ ที่แบบว่ามันเป็นหน้าหนาวอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าใครอยากได้เป็นใบไม้ อ่า เหมือนธรรมชาตินะคะ เราก็สามารถใช้เป็นสีเขียว สีขาวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเกิดเราทำออกมาเยอะๆ มันก็จะได้แบบนี้ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนนะคะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วทีนี้นะคะ เราก็จะเตรียม อุปกรณ์นะคะ สำหรับ ทำในส่วนของ พุ่มไม้นะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ เรามาติดตามในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับการประกอบในส่วนของ ใบไม้นะคะ พุ่มไม้แล้วก็ต้นไม้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราขอ พักแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ